ครับมาเห็นวัวควายเผือกอีกแล้วครับของพี่อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะไร
อ่ะชื่อน้องอะไร
ชื่อพิกุลค่ะ
หนูล่ะหนูอ่ะ
พิกุล
อ่าชื่อน้องพิกุล
อ่ะแล้ว
เจ้าของควายชื่ออะไร
เจ้าของควายควายตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อพิกุล
อ๋อพิกุลแล้วน้องอ่ะ
ชื่อตาต้าค่ะ
ชื่อ
ตาต้าอ่าน้องตาต้าอยู่บ้านดอนยาวเนาะ ซื้อมาเท่าไหร่ควายตัวนี้ซื้อมานานยัง
ได้ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
หืม ได้เดือนหนึ่งเนาะ มาประมาณเท่าไหร่นะ
ชื่ออะไร
เก้า
สอง สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด ตัวเมียเนาะ
ค่ะ
ผสมแล้วเนี่ยตอนนี้ผสมแล้ว
ตัวเมีย สมแล้วท้องละ
ไม่รู้ว่าผ่านรอบยังยังไม่ได้แน่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านรอบหรือยัง
อ่า อ่า
แต่ว่าก็น่าจะผ่านนั่นแหละ แต่ยังมาดูไม่ได้
เกินเกินยี่สิบวันยัง
ยังไม่ได้ดูบินนะ
อืมถ้าถ้าเกินยี่สิบวันก็น่าจะผ่านแหละ
เพราะว่าเอาเอาไอ้อะไรนะน้องต้า ทางอะไรนะ คุณ
อ๋อขุมทรัพย์
พ่อพ่อมันชื่อขุนทรัพย์
ขุมทรัพย์ของมาจากไหน
ไม่รู้หมอเอามาผสม
อืม
แต่พ่อก็ขุนทรัพย์เพื่อนเหมือนกัน
อ๋อ ควายสวยพี่น้องควายสวยมากเลย นี่ของน้องต้า น้องต้าเลย อืม มีวัวด้วยนะพี่น้องนะโอ้เก่งมากเลยน้องคนนี้ เออ น้องมีกี่ตัวนะ
ตัวมี มีมีหกตัวค่ะ อยู่ในท้องอีกหนึ่งตัว
โอ้
คลอดเดือนหน้า
วัวหกตัวมีในท้องอีก
หนึ่งตัว
อ่า โอ้ วัวสวยเลยพี่น้องเอ้ยดู ตั้งท้องแล้วด้วย ตัวนี้ก็ ตัวนี้น่าจะน่าจะใช่ตัวนี้มั้งท้องใน กินอร่อยโลกกินอร่อย หญ้าพร้อมครับ ตัดมาไว้ให้โอ้ ที่โล่งครับ เดินสะดวกแห้งด้วย คอกแห้ง อ้วนมากเลยครับวัวเขา ชาโรเล่ลูกผสมนะตัวนี้ นะครับ คอกติดบ้านเลย อ่า มาแล้วเจ้าของ อ่า ไหนตัวไหนท้อง ตั้งท้องตัวไหน ตัวไหนนะ โอ้โหดูจับได้ไม่ดื้อเลยเนาะ เออ
แต่ตอนนี้ส่วนหน่อยค่ะ
ไหนตัวไหนซน มีชื่อไหมวัวแต่ละตัวเนี่ย
นี่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม อ้าวตัวนี้ชื่ออะไร
ตอนนี้นะคะทองแดงค่ะ
อืม ทองแดง
ค่ะ
อืมอืมดู ลูกสาวคนเก่งครับ จับวัวจับควายได้แบบไม่กลัวเลยแต่แต่อย่าไปใกล้มากนะลูกเด้ออันตราย
แต่ตัวนี้จับไม่ได้
เหรอ
ถ้ามาใกล้อันนี้ก็ออกไปเลย
อ๋ออ่า
อันนี้จับฉลากได้
เอาละไปทำอะไรจับฉลากได้ไปไปดูหมอลำมาแล้วไงจับฉลาก
ก็ ไม่จับฉลากในหมู่บ้านไงเขามี
อ๋อเป็นวัวของชุมชนใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วว่ายาย
ถึงคิว
ยายไปจับฉลากเลย
อ๋อโอ้ยผมไม่เคยจับฉลากเป็นร้อยรอบแล้วไม่เคยได้ทักตัวเลย
ยายไปจับครั้งเดียวเอง
เออ
เองก็จะ
หมานแท้
ยายจับครั้งแรกยายได้เลย
อืม
นี่ควายควายนี่ก็อยู่กับวัวนะตอนคืนจะนอนด้วยกันกับวัวเลยนะ
อะไรไอ้ควายเผือกเมื่อกี้นะ
ใช่ มันหนีไปอยู่นอนด้วยกันหมด
อ๋อมีมีหน้าล่ะถึงอ้วนหัวหารด้วย
ไม่ไม่อันนี้รัง
อันนี้อะไร
ข้าวให้ไก่
อ๋อคิดว่าหัวหาร จะอ้วนมากเลยนะเนี่ย
ไม่อ้วนยังไงก็ดูเจ้าของของมาแล้ว
โอ้ย
เพราะว่าเจ้าของมัวแต่หายา
กระดูกผมว่ะ
มัวแต่หายาให้วัว ให้แฟนกลับก็ไม่กลับ
เออ ก็มีคนช่วยนะ
นี่ไงลูกสาวสองคน
นั่นแหละ
ไอ้ลูกสาวสองคนนี่แหละช่วยแบก เห็นว่าแต่งตัวสวยๆอย่างนั้นนะแบกยากเก่งเก่งทุกคนนะ
อืม
ไอ้คนโตคนที่สอง
คนโตนะ
ไอ้คนโตไปทำงาน คนโตผู้ชาย
โอ้ดูดูดูโดนไปหัวเขาไม่ได้เลยนะอาจับหัวดูดิ
ไม่ใช่
อย่าไปใกล้มันด้วยบางบางทีมันมีเขามันสะบัดมามันจะโดนด้วยนะลูก เออ
มันมันไม่มีเขาเลย
มันไม่มี
ที่ตั้งอยู่ไหนนะเนี่ยบ้านดอนยาวหรือปรีเวง
ปาตีเว
รีเวงค่ะ
ปรีเวงหมู่
โอเค
มูสิ
หมู่สิบกับตำบลกันทารม อำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ควายสวยๆงามๆเลี้ยงชื่นชมเนาะ เลี้ยง
เดี๋ยวไว้ชื่นชมเลย
เออเลี้ยงไว้ชื่นชม
เขามาขอแล้วสามหมื่นสาม
ไหนควายเผือกนะ อ๋อ
แล้วมีไอ้บ้านอะไรนะห้วยราชหรือเปล่า
เรา
ไม่ได้
เขาเขามาจองดูสองรอบแล้วเขาบอกว่า เขาเขาของเขามีเหมือนกันตัวนี้แบบนี้แหละ แต่เขาของเขาซื้อมาสี่หมื่นกว่า
อ๋อ ผมยังอยากได้กะว่าจะไปขายวัวมาซื้อนะ หาซื้อสักตัวนะ
หาซื้อนี่ของตานี่ไงไอ้ตีดตีดมีมีหลายตัวอยู่
ขาย เมื่อกี้ไปขอพี่รบอยู่กระสังครับ ก็ไปขอเลี้ยง
อ๋อที่ว่ามีควายสองตัวนั่นนะ
<laughs>
นั่นคือไอ้ไอ้อันนั้นบอกเดี๋ยวใหญ่ อะไรนั่นน้องต้า
ดำ
เป็ดบอก
ไม่เขาไม่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่เขาหกเดือนเองนั่นน่ะ
อ๋อ
หกเดือนเมื่อเมื่อกี้ก็ถ่ายถ่ายมาแล้ว ถ่ายมาแล้วจะลงคลิปเย็นนี้แหละ
เมื่อเช้ามันไว้อาหารไก่จะให้ไก่ก่อน
โอเคครับ พี่น้องครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว อโณทัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาฟาร์ม มาลงให้พี่น้องได้เห็นกัน ว่า ความเป็นอยู่ของพี่น้องเราเป็นยังไงครับ นี่ อยู่แบบ บ้านๆครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ครับ พี่น้องครับนะ ดู
ไม่ลืมให้อ่านปลา
เออแล้วไอ้มันไปให้ไปดูอาหารปลาด้วยให้อาหารปลาสิ
อืม